แหย่ไข่มดแดง สิไปตึกเบ็ดค่ะ โอ้ย
น้อยๆ เดียว
มันหุ้มคอยเต็มนึงกู
นั่นแหละ
ยางหลายขนาด สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้อยู่ท่งคือเก่าค่ะ แต่มื้อนี้สิมาตึกเบ็ดเด้อค่ะ สิตึกหม่องนี้ก่อน ได้ลองเบิ่งนะคะ แล้วจังสิ คันบ่ได้ก็สิเข้าไปข้างใน ใส่ไข่มดแดงที่เฮา ที่นั้นนะ ที่ใส่ยางแล้ว นี่ เฮ็ดให้มันแข็งๆ แนวนี้เนาะ มันสิแข็งๆ นี่ ป้านานสิลองก่อน
สิได้ส่ำใด
<laughs>
สิได้ เออ ปลาสิกินเบ็ด
ปลาสิกินเบ็ดบ่วะติ เอาไผสิลง เอ้ย ระวังหู ไผสิลงทางใด ลองเบิ่งก่อนค่ะ ตอดนอกๆ แนกๆ อยู่บ่
บ่ มันปลาซิว
จักปลาอีหยัง จักว่าปลาซิว ย้ายหม่องค่ะ หม่องข้างนอกเมื่อกี้บ่มีปลาเลย เข้ามาตึกข้างในคือเก่าค่ะ อุ้ย นี่ครับ ตัวแรกแหกมัน ได้แล้ว นี่ว่าแล้วตุน ใส่เบิ่งป้านานปลาหยัง
ปลาเข็งใหญ่
ยกเบิ่งนะ ยกเบิ่งในป้านาน
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่เว้ย ได้แล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกมัน ใส่ อุ้ย ปลาเข็ง เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง ได้อีกหนึ่งตัว ปลาเข็ง ปลดออกนะแม่ ว้าย ปลด เอ้า เดี๋ยว อ่อนอัวกันแล้วค่ะพี่น้อง อ่อนอัวกันแล้ว
เอานี่ปิดไว้ด้วย
นี่ค่ะ ได้สองตัวแล้ว ตัวบักใหญ่ ปลาหยัง
ปลาตอง
ปลาตองว้าย นี่ป้านานได้ปลาตองค่ะพี่น้อง
ปลาตอง ปลาตอง
อ้าว ป้านานหมาน
ปลาตอง
ถ่ายบ่ทันค่ะ ตอนที่ป้านานดึงเมื่อกี้ค่ะ ป้านานว้าย ปลาตอง คือเลิศแท้ ป้านานหมาน เออ นี่ยายรวมได้ตัวที่สอง เป็นปลาเข็งคือเก่าพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง ป้านานหมานอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งอีกแล้วค่ะ
ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ได้ปลาหยัง เออ ของยายรวมก็ตัวบักใหญ่หนึ่ง ใส่ยายรวม เออ ของยายรวมยังตัวใหญ่พี่น้องผู้ โอ้ย ปลาเข็งเด้อค่ะอันนี้ อ้าว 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 หลุด หลุด หลุด
นี่ค่ะ
จักสิถ่ายทางใดค่ะพี่น้อง มีแต่ผู้หมานบัดนี้
ให้มันตอดแต่คนละว่า
เห็นว่าตอดแล้ว ตอดแล้ว เอ้า เงียบ ดึงแม่
เออ มันก็ยังตอดอยู่ มันเด็ด มันยังบ่ได้ลาก
เออ เออ ยังบ่ลาก ยังบ่ลาก เอา ได้ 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 ดึง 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 ลุ้น ลุ้น เอาขึ้นมา ตัวน้อยอะ กินจนอิ่ม ลอกกินเหยื่อ ลอกกินเหยื่อ ลอกกินเหยื่อ
มันก็ยืนอยู่
ของป้านานดึงแล้ว ดึงแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ช็อตนี้ยังมัน <laughs> ดึงขึ้น ใส่เบิ่งหนู ผู้ โตบักใหญ่นึงค่ะพี่น้อง โอ้ย ช็อตนี้ยังมันคือกัน ว้าว ปลาเยอะ อ้าย ปลาตองโดดออกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ปลาเข็ง ได้ปลาเข็ง แล้วก็ปลาตองค่ะ ปลาตองได้ตัวนึง ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง สิกลับแล้วค่ะ ค่ำแล้วค่ะ มันบ่กินเบ็ดแล้ว ปลาบ่กินเบ็ดละ ฝากช่องนานาพาหากินเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้กลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ